สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วัยรุ่นทุนน้อยดั้มซิ่งครับพี่น้อง อ่ะหลังจากห่างหายไปนานครับ มาเจอกับงานขุดน้องหน่อย อยู่กับ SANY ครับ sy สองหนึ่งห้า ครับ ตัวนี้ตัวแรกครับตัวแรกที่เปิดตัวในไทย เดี๋ยวมาดู ร้อยเก้าสิบครับ โอ้โหยกล้อเลย หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่ แรงจัดสัมผัสได้ แรงแรงแรง อยู่มุมนี้บ้างครับ วิ่งอยู่สิบคันครับสิบคัน ก็แมคโครก็โดนคันละสามคัน อีกคันหนึ่งโดนสี่ครับ ล็อกเล็กเราครับแรงจัด เดี๋ยวมาดูความแรงไอ้หน้ายักษ์ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปยังไงเด้อพี่น้องโอ้มันหลายคันครับเรื่องไม่ถูกครับ สิบล้อก็วิ่งครับฝั่งนู้น ลงมาหรือเปล่า ลงมาฝั่งนี้ครับ โชว์ความแรง กล้องอยู่ฝั่งไหนต้องมาฝั่งนี้ได้ลูกพี่ โชว์ความแรงหน่อย ตัวนี้แรงจัดครับ แรงจัดสัมผัสได้ ตัวแรงครับตัวแรง โอ้คันนี้นิ่มจัดเลยครับตัวนี้มันเครื่องหกสูบ เครื่องมิตซูหกสูบ เออ แรงจัด โอ้สี่ตัว สี่ปากเหรอปิดสี่ปาก จัดจ้านครับจัดจ้าน วีใส่กับช่างแต่ว่า ทำดังกว่านี้ก็ได้ครับ ตั้งถึงก็จัดให้ได้เหมือนกันครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานก็ทำทำงานรถครับ ใส่บังฝุ่นบังฝุ่นรถครับแต่งรถให้กับบูอยู่ ใครมีงานก็อยากแต่งรถแต่งสวยก็ติดต่อสนใจครับแมคโครก็ทำครับ งานแมคโครก็ทำแต่งหล่อแต่งสวยแมคโครจัดได้หมดครับ ตั้งถึงพึ่งได้ครับบอกเลย จัดตามงบ ได้ครับตามงบประมาณ มีหลักพันก็ทำหลักพันครับ มีหลักหมื่นก็จัดเต็มครับ ก็ inbox มา ในเพจก็ได้ใน Facebook ผมก็ได้ครับ เดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ Facebook ให้อยู่ใครอยากทำรถก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ อันนี้ก็เปิดหน้าออกก่อนครับ นะฮะต้องลงมาครับ สับกันไปครับ วิ่งทางง่ายบ้างยากบ้างครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป คันนั้นปั๊มจะเริ่มไปแล้วมั้งนะปั๊มหัวฉีดต้องเช็คใหม่แล้ว เดี๋ยวมาดูความแรงครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ ผมว่ามีลื่นครับงานนี้มีลื่นแน่ ไม่ลื่นก็จะว่ายังไง เรเดียนด้วยครับยางเรเดียน เดินเครื่องเบามากเลยพี่น้อง ดูครับความแรง โอ้ขนาดเฟืองเร็วเลยนี่พี่น้อง มันเร็วจัดครับเกียร์หนึ่งเร็วจัดมากเลย ถ้าให้ดีก็ช้ากว่านี้นิดนึงครับจะดี มันเร็วมันแพ้ หลายอย่างครับมันแพ้หลายอย่าง ส่วนมากก็กำลังเครื่องครับ กับน้ำมัน นี่ครับทางนี้มันเหนืดครับก็ไม่มาเลยครับไม่พากันมา เอาไปเลยนี้เปิดอาลาด ไปอออยู่ฝั่งเดียวครับรถ เปิดอาลาดเบิดแล้ว SANY นี่ติดหนึ่งใน ยอดขาย อ่าติดหนึ่งในยอดขายดีเลยครับโอ้เมื่อกี้ หาวครับง่วงนอนไม่ไหวแล้วครับพี่น้องเหนื่อยครับเหนื่อยมาหลายวันแล้ว ก็ คิดถึง เอฟ ซี ครับกลัวคิด เอฟ ซี คิดถึง เนาะพี่น้อง ก็ เสร็จจาก งานไร่งานนาครับก็มาหาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูเลยครับ ไม่มีท่อลั่นเลยครับทีม บ่อนี้ครับไม่ลั่นไม่ไม่ลั่นเท่าไหร่ครับ เจ็ด อี เจ็ด อี หัวแคป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วย เจ็ด อี เนาะพี่น้องเปิดคลิปมาก็เจอกับ รถห้างเลยครับ ร้อยเก้าสิบเลย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วครับขอบคุณครับ